สวัสดีครับ Top motor oil นะครับ เดี๋ยววันนี้เรากำลังฟอกเกียร์แล้วก็กำลังจะ flushing น้ำมันเกียร์ Honda Accord Gen เก้า นะครับ ตัวนี้ ซึ่งในขณะนี้เรากำลังฟอกอยู่ โดยใช้เครื่องของ Manon นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้เป็นเครื่องของ Manon มาจากเยอรมนีนะครับ ในขณะนี้เรากำลังฟอกอยู่อยู่ในโหมดของการรีไซเคิลอยู่ ก็คือเอาน้ำมันเกียร์เก่าออก ส่วนหนึ่งของใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ฟอกทำความสะอาดโดยผ่านกรองฟิลเตอร์ของเครื่องตัวนี้เข้าไป เราจะกรองจนให้มันได้แบบความใสที่ดีขึ้น พอมันดีขึ้นปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อย exchange ใหม่ต่อ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำมันเกียร์เก่าที่ยังอยู่ในการฟอกฟอกให้มันใสขึ้นมาก่อน ตัวที่จะผ่านกรองเกียร์ของในเครื่องยนต์ นี่เป็นแรงดัน pressure ของตัวเก่า ซึ่งในส่วนของใหม่เนี่ยยังไม่เข้านะฮะ อันนี้อยู่ในโหมดของรีไซเคิล ในการต่อของรถแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน รวมถึงการเช็คระดับน้ำมันเกียร์ก็เช่นกันนะฮะ อุณหภูมิความร้อนทุกอย่าง เครื่องมือที่ต้องใช้อะแดปเตอร์พิเศษต่างๆ ไม่เหมือนกัน น้ำมันเกียร์ก็เช่นกันต้องใช้ให้ตรงรุ่นนะฮะ เพราะว่าของ เอ่อ Honda เนี่ยจะเป็นน้ำมันเกียร์ ดี ดับเบิลยู วัน ซึ่งถ้าเป็น ซี วี ที ก็จะเป็น เอช ซี เอฟ ทู ต่างๆนะฮะ ตอนนี้เราต้องใช้น้ำมันที่ถูกต้อง แล้วมันจะได้ผลดีกับตัวรถโดยตรงนะฮะ แล้วการเปลี่ยนเกียร์จะ smooth ไหลลื่นได้ดีกว่า เพราะการ flushing น้ำมันเกียร์เราต้องใช้น้ำมันเกียร์มากถึง แปดถึงสิบ ลิตรนะครับ แล้วเราควรจะใช้ให้มันตรงสเปค ถ้าไม่ใช้ของดีๆเลย แล้วอาจจะใช้เพียงของศูนย์ก็เพียงพอฮะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ตรงสเปคดีกว่าไปใช้น้ำมันเกรดรวมทั่วไป ซึ่งไม่น่าจะใช้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการ เอ่อ เรียกว่าทำให้มันตรงสเปคนะครับ เราควรจะใช้น้ำมันเกียร์ให้มันให้มันดีๆ อย่างนี้ดีกว่านะฮะ ซึ่งเราก็ทำกันมาอย่างเงี้ยหลายร้อยคันหลายพันคันละทำมานานละ Top motor oil เนี่ย ผลตอบรับของการ flushing น้ำมันเกียร์ทุกคันออกมาดี ถ้าทำแล้วสิ่งที่เราจะได้รับก็คือ การเปลี่ยนเกียร์ไหลลื่น smooth เปลี่ยนครบทุกเกียร์ เกียร์ไม่ลากยาวฮะ เมื่อรถขับดีเราก็ขับไม่เหนื่อยไม่เครียดนะครับ แล้วก็มีผลในของการประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกัน อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราทำไปสักพักเดี๋ยวเราก็จะ exchange กันต่อนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนของการเอาน้ำมันเกียร์เก่าออก ซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของการ exchange mode นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ exchange มัน เราก็ต้องเข้าไปที่ในโหมดของ exchange นะฮะ ซึ่งเครื่องจะกำหนดมาให้เลยว่ากี่ลิตรกี่ลิตรเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มทำการ exchange exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เอาน้ำมันเกียร์เก่าออก ซึ่งจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ใหม่ก็จะเข้าไปเราจะเห็นอยู่ ซึ่งเครื่องของแมนนอนเยอรมันเนี่ยมันควบคุมแรงดันได้ดีมาก เนี่ยฮะ ชัดเจนนะครับ นี่ของเก่าของเก่าออก ของใหม่เข้าอยู่ประมาณนี้ พอ exchange จนให้ได้ระดับของมันแล้วเดี๋ยวเราก็เช็คระดับน้ำมันเกียร์อีกครั้งหนึ่ง การเช็คระดับน้ำมันเกียร์เนี่ยเราต้องเช็คตอนที่สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วความร้อนต้องถึงนะอุณหภูมิต้องได้ ให้มันได้ระดับไม่ใช่ดับเครื่องเช็คนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าน้ำมันเกียร์เก่าออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคเรามาถึงขั้นตอนที่จะเอาน้ำมันเก่าออกนะครับ ซึ่ง เราจะกดออกจากเครื่อง ให้ลูกค้าเห็นนะฮะว่าของเดิมของเดิมที่เราผ่านการฟอกแล้วออกมาเป็นแบบไหนนะครับ <coughs> ซึ่งเราก็จะต้องมากดตัว empty นะครับ เราจะเอาของเก่าออก ที่อยู่ในระบบ นี่คือน้ำมันเกียร์เก่า ที่ฟอกแล้วนะครับ ดำมาก รถคันนี้วิ่ง แปดหมื่น กว่ากิโลฮะ น้ำมันยังดำขนาดนี้เลย บางคนวิ่งเป็นแสนไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นี่คิดหนักแน่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าการขับขี่จะดีขึ้นแค่ไหนก็ต้องให้ให้ลูกค้าเป็นคนพิสูจน์นะครับ แต่เราแน่ใจว่าน้ำมันเกียร์ที่เราใช้เนี่ย ดีแน่นอนและเครื่องมือที่ใช้นี่ผ่านมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับสวัสดีครับ